สวัสดีครับ ช่างบอสลาโมกานะครับ วันนี้ช่างบอสก็เช่นเดิมนะครับ ช่างบอสจะรีวิวเฉพาะแอร์ที่อาการหนักๆนะ ลูกค้าจะได้เห็น นะครับ วันนี้มา บ้านฟ้าเฟสสิบนะครับ มาดูแอร์ไดกิ้นตัวนี้ลูกค้าใช้มาประมาณห้าปี ดูสังเกตดูจากแผงข้างบนนะครับ จะเหมือนแอร์ทั่วไปไม่ค่อยเปื้อนเท่าไหร่ เพราะลูกค้าดูแลแอร์ดีนะครับ ล้างแอร์เป็นประจำ แต่บอกก่อนแล้วครับ บอกทุกครั้งเลยนะครับว่าแอร์ไดกิ้น ถ้าไม่ล้าง โดยกรรมวิธีที่ถูกต้อง ด้านในมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ข้างนอกสะอาดแต่ข้างในอะครับ เต็มไปด้วยเชื้อราเลยนะ เม็ดขาวๆที่ขึ้นเนี่ยครับ เชื้อรานะครับ เนี่ยครับ เชื้อรานะครับ ดูดีๆนะ ขาวอย่างเงี้ย เพราะว่าช่างคนก่อนๆที่ผ่านมาเขาเขาจะไม่ถอดแบบนี้เนาะ เราก็ไม่ได้บอกว่าเราเก่งคนอื่นไม่เก่งนะครับ แต่ใครทำให้ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องท่านเอง ดูนะครับ ด้านบนนะครับ สะอาดนะ เพราะว่าล้างบ่อย แต่ข้างในนะครับ ไม่เคยล้างเลย เพราะไม่เคยถอดแบบนี้นะครับ ถามว่าค่าล้างเท่าไหร่ ข้างนี้ช่างบอสคิดตัวละพันนะแบบนี้ มาดูต่อนะครับ ตัวข้างใน แกะออกมาตัวนี้น่าทึ่งกว่า เมื่อกี้ข้างในมีเห็ด มีเชื้อรา ตรงนี้ก็เห็ดเหมือนกันครับ เห็นไหมครับ เสือขาวๆ เชื้อราเต็มเลย ซื้อเครื่องฟอกอากาศ สามหมื่น สี่หมื่น มาไม่มีประโยชน์นะครับ แอร์ไดกิ้นนะครับ ใช้มาเยอะๆ จะเป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยครับ มันขัดออกหมดเลยนะ เห็นไหมครับ พอขัดเสร็จก็จะขาวเหมือนเดิม จริงๆสีมันเป็นสีขาว ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ เนี่ยจริงๆเป็นสีขาวนะ ขัดออกไม่ยากนะครับ สไลด์ฟองน้ำธรรมดานี่แหละ พอมันไม่ถูดเห็นไหมครับ เชื้อรามันจะเต็มตามร่อง แล้วก็นอนดมไปทุกวันทุกวันทุกวัน บ่อยบ่อยไม่สบายบ่อย เห็นไหมครับ ขาดน้ำทิ้งมันล้างไม่ได้ มันก็จะเป็นเมือกอย่างเงี้ย อ่า เป็นเอเลี่ยนนะ เป็นขี้มูก เซตละพันนะครับ ช่างบอสล้างอยู่เซตละพัน บ๊ายบาย